สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่กองถ่ายนิตยสารวี ซึ่งในวันนี้ผมจะพาทุกคนมาพบกับนายแบบนางแบบจากละครฟอร์มยักษ์เรื่องบางระจัน นั่นก็คือเต้ยพงศกรและมะปรางกัญญ์ณรัณ ส่วนบรรยากาศจะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันเลยครับ
วันนี้ V Magazine นะครับยกกองมาถ่ายทำกันที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร เพื่อให้เข้ากับบรรยากาศการถ่ายแบบชุดแต่งงานแบบไทยโบราณ โดยได้นักแสดงหนุ่มหล่ออย่างหนุ่มเต้ยพงศกร และนางเอกสาวหน้าหวาน สาวมะปรางกัญญ์ณรัณ จากละครพีเรียดเรื่องบางระจันมาเป็นนายแบบและนางแบบให้กับ V Magazine นะครับ ส่วนทั้งคู่จะรู้สึกอย่างไรกันบ้างกับการถ่ายชุดแต่งงาน เราลองไปฟังทั้งสองคนพูดถึงเรื่องนี้กันเลยครับ
ก็รู้สึกเราก็ทันสมัยขึ้นมา แต่ก็ยังไทยเหมือนเดิมเนาะ
ยังคงไทยเหมือนเดิม่ค่ะ
ใช สำหรับใครที่เสียใจไปว่าเราจะไม่ได้คู่กัน ก็มารอดูเราสองคนคู่กัน
ต้อง ได้แต่งงานนะ
ได้แต่งงานนะอ่า
<laughs> เป็นครั้งแรกที่ได้ใส่ชุดไทยในแบบเป็นงานแต่งอะค่ะ เคยถ่ายแต่แบบชุดสากลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับ ครั้งแรกเหมือนกันครับ ผมก็ครั้งแรกเหมือนกัน ไม่ค่อยชินตาเท่าไหร่เลยเห็นปรางใส่ชุดไทยอย่างเงี้ย
สวยใช่ไหม
ชุดชุดสวย ปรางก็สวย ปรางก็สวยครับปรางก็สวย
เต้ยก็หล่อค่ะ
โอ้จริงใจมากเลยปราง
ค่ะยังไงก็ฝากติดตามปกของพวกเราสองคนด้วยนะคะ
ครับ
ไหนๆก็ไม่ได้แต่งกันในละครนะคะ ก็เปิดดูหนังสือแล้วกัน แล้วก็มโนเอานะคะว่าเราได้แต่งงานกัน
ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ เพราะว่าเราก็ตั้งใจมากทีมงานทุกคนตั้งใจทำออกมา รับรองครับสวยไม่ผิดหวังครับ
และถึงแม้ว่าวันที่ถ่ายแบบอากาศจะร้อนแค่ไหนนะครับ แต่หนุ่มเต้ยกับสาวมะปรางก็ยิ้มสู้ เพราะมีบรรดาแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจ และขอถ่ายรูปกันเป็นจำนวนมาก ส่วนภาพแฟชั่นในวันนั้นจะสวยงามขนาดไหน แฟนๆ คงต้องรอดูใน V Magazine ฉบับล่าสุดนะครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับ หลังจากที่ได้ชมทั้งคู่ในชุดแต่งงานแบบไทยโบราณ เรียกได้ว่าเต็มอิ่มกันไปเลย ส่วนครั้งหน้าจะพาไปชมที่ไหนนั้น ติดตามรับชมกันต่อไปนะครับ ปุญญวีถ่ายภาพณสลันรายงาน